สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน นะครับผม สิบเจ็ดจุดห้าหก น วันอาทิตย์ที่แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม มาชมบรรยากาศยามเย็น นะครับ เด็กๆวิ่งเล่นนะครับ พลัง พาลูกๆฝึก งานนะครับ ฝึกล่าหนู โดยเฉพาะตัวนี้ครับ สายพาน ตัวลายนะครับ ตัวขาวน้ำตาล ตัวนี้พานน้อยเลยครับ พานหลังพาเด็กๆฝึกงาน สายฝน ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ พานหลังนี่เก่ง นะครับก็เล็กเก่ง ชมบรรยากาศ ยามเย็นนะครับอากาศดีมากวันนี้ลมแรงครับ ลมมาวันแรกวันนี้ ลมแรงเลย นะครับลมหนาวมาแล้ว หอยพร เอาควายเข้าคอกแล้วครับ นี่ครับ ดีหน้า ดีหน้าบ่ นี่ฟางนี่ยังไม่ได้อัดนะครับยังไม่ได้อัดก้อนฟาง <coughs> รออัดก้อน ครับ วิถีชีวิตชนบทเกษตรกรนะครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาตามธรรมชาติ ย้อนรำลึกไปสมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่นะครับ ก็เป็นเกษตรกร ชีวิตก็จะประมาณนี้ครับ คนที่เลี้ยงควายก็เอาควายเข้าคอก ช่วงนี้อาหารสมบูรณ์สำหรับ วัวควายนะครับอ้วนตุ๊บเลย น้ำเพชร น้ำเพชรลูก นี่ครับน้ำเพชรดีนา ไปไปน้ำเพชรไป น้ำเพชรไป นี่ครับ ไม่ได้เอาเข้าคอกนะครับเนี่ย ใต้ต้นกระบอกเลย น้อยพร ครับ มาแล้ว น้ำเพชร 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 หืมน้ำเพชร น้ำเพชร น้ำเพชร น้ำเพชรนอนนะนอนนะลูกนะ นอนนะ อ้วนปึกเลย ตู้ ตู้ อิสระตัน ตู้ ตู้มา พันหลัง พันหลังไปไหนลูก ล่าหนูอ่ะพันหลังล่าหนูไป ล่าหนูนะพันหลังนะ ล่าหนูนะ ตู้ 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 ครับบรรยากาศวันนี้หนาวแล้วครับลม หลังจาก
ใช่นกนี่ที่หลัง
ฮะ
นกเขาสองตัวมัน ออกลูก
ที่บังได้ปะ
นี่คือตัว
บ่ นกเขาบ่ ว่างใครหรอบ่นึกว่ามีลูกเลย
มันมันบ่อละ
อ๋อบ่ลูกเลย นี่ขอลูก นี่พาดลังเห็นพาดลังเห็นกัด
แม่มันอยู่
แม่อยู่บ่
อยู่อยู่นี่อยู่อยู่อยู่งานเรียนบ่
แม่แม่มันอยู่บ่
แม่มันอยู่
อ๋อนี่อ๋อนี่นกเขาครับ
อ่า คอยแม่เป็นมาเบิ่งลูก
นกเขา
ลูกสองตัว
นี่ครับนกเขา
มันก็อยู่เลยเนาะมัน
ขอลูกแล้วเออ
มันก็ตื่นอยู่
นี่ครับ
ธรรมชาติ
นกเขาธรรมชาติ มีลูกแล้ว อืม ลูกสองตัวว่างั้น ครับ อากาศดีครับวันนี้ ติดโซลาร์เซลล์สว่างไสวครับ โคกหนองนาครูหมานฟาร์ม ถ่ายคลิป บรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่ไม่ได้อยู่ชนบท ที่อยู่ในเมืองได้รับชม ชีวิตชนบทไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามชม คลิปของช่องครูหมานฟาร์ม ด้วยดีเสมอมานะครับ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองใน หน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองใน ธุรกิจกิจการที่ท่าน ดำเนินการอยู่ นะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต ในทุกๆวัน เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกๆท่าน นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ